ยิ่งพยายามยิ่งห่างไกล เป็นข้อคิดที่ได้จากการฝึกหน่วย Navy SEAL เรียกว่า Drown Proofing คือการที่เขาเนี่ยจะถูกมัดมือมัดเท้าทิ้งลงไปในน้ำลึก สองจุดเจ็ดห้า เมตร โจทย์คือต้องอยู่ให้ได้ ห้า นาที หลายคนอยู่ไม่ได้เพียง ห้า นาทีนะ เพราะว่าดิ้นครับทุรนทุรายตะเกียกตะกายที่จะขึ้นมาเหนือผิวน้ำให้ได้ เพราะมัดมือมัดเท้าก็ทำไม่ได้ แต่คนที่อยู่ได้เกิน ห้า นาทีเนี่ยคือการปล่อยตัวเองให้อยู่ในน้ำแล้วก็ค่อยๆถีบขาขึ้นมาหายใจหนึ่งครั้งลงไปใหม่ ทนอีกนิดนึงแล้วก็ถีบขาขึ้นมาสลับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ คนนั้นเนี่ยก็จะอยู่ได้เกิน ห้า นาที มันเหมือนกับชีวิตจริงของเราเลย หลายอย่างเรายิ่งพยายามเราจะยิ่งห่างไกล เช่นความสุข ถ้าเราพยายามจะมีความสุขจริงๆอยู่เฉยๆก็มีความสุขดี พอไปพยายามดิ้นรนกลายเป็นทุกข์ซะงั้น อยากนอนหลับพยายามจะนอนให้หลับนอนไม่หลับพยายามจะได้รับความรักยิ่งตามหาก็ยิ่งห่างไกล ยิ่งสำคัญที่สุดก็คือการได้รับการยอมรับหลายคนอยากได้มากๆครับ พยายามตีร้องค้องป่าวประกาศตัวว่าเป็นคนดีว่าเป็นคนเก่งสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้หรอกเราต้องพยายามนิ่งทำในสิ่งที่ควรทำทำให้คนเขารักเราเองทำให้คนเขายอมรับเราเอง ฉะนั้นอย่าไปพยายามจนเกินไปกับบางเรื่อง เพราะยิ่งตามก็ยิ่งห่างไกล